สวัสดีครับ ผมอาจารย์โฟมนะครับ รัฐวิสุทธิ์กล่อมจิตนะครับ วันนี้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ AutoCAD เพื่องานเขียนแบบก่อสร้างนะครับ เชื่อว่าเป็น คอร์สเดียวนะครับที่สอนแบบเต็มๆ สอน เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานเรียบเรียงเนื้อหานะครับ เพื่อการสัมฤทธิ์ผลนะครับในการเรียน นะฮะคอร์สนี้ เป็นคอร์สที่เนื้อหาเนี่ยผมใช้สอนสด สอนในห้องเรียน สอนในห้องฝึกอบรมนะครับ ทั้ง ในบริษัท นะครับ ตั้งแต่บริษัททั่วๆไป บริษัทระดับกลางนะครับ และบริษัทชั้นนำนะครับ ระดับชาติ อย่างเช่น บริษัทลิทาจำกัด นะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ และบริษัทอีกมากมายน้อยใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอาละครับ พูดคุยมาสักระยะแล้วนะครับ อย่าเพิ่งหลีกลี่หนีไปไหนนะครับ มาดูกันก่อนว่า ในคอร์สเรียนของผมมันมีอะไรบ้าง ครับสำหรับเนื้อหานะครับในการเรียนรู้ในกลุ่มเรียน AutoCAD เพื่อเขียนแบบก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็น คอร์สสำหรับคนที่มีทักษะมาแล้วนะครับในการใช้งานโปรแกรม AutoCAD บ้างมีมาบ้างแล้วนะครับ ถ้าใครคิดว่ายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ยังเป็นมือใหม่นะครับ ก็ลองไปลงเรียนคอร์สนี้ดูก่อน นะเป็นคอร์ส AutoCAD 2D สำหรับผู้เริ่มต้นทำงานโดยอาจารย์โฟนะครับคอร์สนี้จะเริ่มแต่พื้นฐานเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาต่อในคอร์สนี้กันนะครับ ก็ถ้าใคร พอเป็นแล้วนะครับ แต่อยากจะเขียนแบบก่อสร้างได้ก็มาลงคอร์สนี้ได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการตั้งค่านะครับ ไปโหลดเอกสารกันก่อนนะครับ เอกสารแล้วก็จะมี ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของไฟล์ตรงนี้นะครับ มีเอกสารไว้ให้นะครับ แล้วก็มีไฟล์อื่นๆที่เขามีแจกกันนะครับ ผมก็คัดๆมาเท่าที่จำเป็นต้องใช้นะครับ เอามาวางไว้ให้นะฮะไฟล์พวกนี้ไฟล์เอกสารเหล่านี้จะเป็นไฟล์ที่ผมใช้ในการสอนจริงอยู่แล้วนะครับ เอามา เพื่อการ ประกอบการเรียนได้นะครับ โอเค หน่วยการเรียนรู้นะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ บทที่ 1 เลยนะครับ เรามาตั้งค่ากันเพื่อเขียนแบบก่อสร้างต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในนี้ตั้งค่า Workspace ต่างๆทำยังไง อันนี้อย่าข้ามคลิปเด็ดขาดเลยนะครับ ทุกช็อตทุกวินาทีที่ผมบรรยายลงไปมีความหมายทั้งสิ้น เนื้อหาผมพูดไว้ละเอียดยิบเลยนะครับ เรียกได้ว่าจบคอร์สนี้แล้วเอาไปทำงานได้เลย หรือไปพูดสื่อสารกับใครเขาร่วมงานกับใครเขาได้เลยนะฮะ ก็ในบทที่ 1 เราก็จะ เป็นวิดีโอหัวข้อที่ 11 ต่อจากคอร์ส 2D ที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ บทที่ 2 ครับ เราก็จะมาเริ่มเขียนแปลนพื้นกันนะครับ เริ่มต้นตั้งค่าก่อนเลยครับ Dimension Style ตั้งยังไง อันนี้สำคัญนะครับ แบบก่อสร้างเขามีการปรับขนาด มีการกำหนดขนาดกันยังไง ต้องเริ่มที่การกำหนดค่า Dimension Style ก่อนนะครับ นะฮะต่อจากนั้นไปก็จะเป็นเรื่องการเริ่มเขียนแบบก่อสร้างนะครับเริ่มจากศูนย์เลยครับวาง grid line ทำยังไงสร้าง grid line ทำยังไงนะฮะทีนี้ ปรับความหยาบละเอียดของ grid line ให้เหมาะสมทำยังไงนะครับการคัดลอกวัตถุข้ามไฟล์คือจะเอา object ของไฟล์อื่นมาใช้ทำยังไงในนี้ก็มีนะครับแล้วก็ในส่วนของการเริ่มเขียนแปลนพื้นทำยังไงนะครับ ก็จะยาวไปนะครับเทคนิคการวาดภาพการใช้ multiline มาช่วยเขียนผนังนะครับตั้งค่าด้วยนะครับตรงนี้มีการตั้งค่าด้วยนะ ฮะ ต่อไปนะครับบทที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนแปลนห้องน้ำห้องครัวนะครับก็มาดูว่า มีเทคนิควิธีการยังไงนะครับมีอะไรเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นที่เราต้องรู้นะครับ นะฮะใส่เส้นแนวตัดต่างๆแปลนพื้นต่อไปเขียนแปลนหลังคานะครับบทที่ 4 บทที่ 5เขาจะเป็นการเขียนภาพตัดละนะครับเขียนภาพตัดแนว AA นะครับคือแนวที่1ในการเขียนแบบยื่นขออนุญาตต้องมีอย่างน้อย2แนวนะครับอันนี้ก็เป็นแนว AA แนวขวางบ้านแล้วก็ตามแนวยาวของบ้านนะฮะเทคนิคทั้งหมดเนี่ยนะครับใช้ในการเขียนงานจริงๆเหมือนที่ผมสอนในห้องเรียนเลยนะครับเรียกว่าดูคอร์สนี้อย่างละเอียดทุกวินาทีนะครับก็จะได้ความรู้ได้ทักษะเหมือนที่มานั่งเรียนกับผมในห้องเรียนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้องมีวินัยนะครับมีวินัยเข้าเรียนแล้วก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาดูเสร็จแล้วก็ทำตามนะครับทำตาม นะฮะบทที่ 11 เขียนภาพตัดไปแล้วนะครับ ต่อไปเขียนแปลนโครงสร้างครับบทที่8นะฮะเมื่อกี้เนื้อหาตรงนี้เนาะเนื้อหาบทที่7นะครับเขียนรูปด้านรูปด้านนะครับ ก็ว่ากันไปรูปด้านมี4ด้านครับเทคนิคในการหมุนการย้ายการเปลี่ยนทำยังไงมีนะครับในกลุ่มนี้ในบทนี้นะครับ จากนั้นเขียนรูปด้านเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเขียนแปลนโครงสร้างกันก็มีโครงสร้างฐานรากโครงสร้างพื้นโครงสร้างหลังคานะครับนะฮะ เสร็จแล้วครับบทที่ 9 ก็จะเป็นการเรียบเรียง เรียบเรียง แบบที่เราเขียนนะครับเอามาเรียบเรียงนะครับใส่กรอบเข้าสเกลใส่เส้นระดับต่างๆทำยังไงนะครับใช้ Multi Leader ช่วย ชี้ส่วนต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมปริ้น ก่อนจะปริ้นได้ก็ต้องรู้จัก plot style ก่อนแล้วครับ plot style มันเป็นยังไงทำยังไงนะครับนะฮะก็มาตั้งค่ากันนะครับ แล้วก็ถึงการปริ้นให้ได้สเกลเลยทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Extra แล้วครับ Extra เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ คำสั่งต่างๆหรือว่าเทคนิคต่างๆในการแก้ปัญหา อันนี้เป็นช็อตเด็ดเลยนะครับจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับตามคำถามที่ ผู้เรียน ทั้งในห้องเรียนทั้งที่เรียนออนไลน์ได้ถามเข้ามานะครับผมก็จะ เลือกที่สำคัญสำหรับกลุ่มนี้มาวางไว้ให้ก็ถือว่า เป็นการเพิ่มมูลค่าอย่างดีเลยนะครับเราจะได้มีทักษะมี เทคนิคดีๆไปใช้ในการทำงานนะครับทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ในคอร์สเรียน AutoCAD เพื่องานเขียนแบบก่อสร้างนะครับที่ผมเรียบเรียงขึ้นมาให้นะฮะทีนี้ก็ อยู่ที่ท่านแหละครับนะครับไม่สามารถมาเชียงใหม่ได้แต่อยากมีทักษะอยากมีความรู้ความสามารถเอาไปใช้ในการทำงานนะครับก็เข้ามาเรียนคอร์สนี้กันนะครับรับรองว่าคุ้มเกินคุ้มคุ้มกว่าราคาที่จ่ายไปไม่รู้กี่สิบเท่ากี่ร้อยเท่านะครับอันนี้คือเสียงที่ ผู้เข้าเรียนจริงในห้องเรียนได้พูดไว้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ คอร์สดีๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้สร้างเสริมทักษะให้ท่านได้เอาไปทำงานกันอย่างจริงจังนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ